ตอนนี้นะครับเกจ ล้อยางนะครับนี่เอาไว้ทำด้ามสิวนะครับผม
Mau mau mau.
ช่างหมันนะครับวิธีช่างหมันนะครับ Diy นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ เอาสลิงข้างในนะครับผมลูกยาง ล้อรถนะครับผม นี่ตัดข้างๆยากนะครับผม นี่สลิงนะครับนี่สลิงเราต้องดูด้วยนะครับว่าสลิง ยังดีอยู่ไหมหรือว่าสนิมขึ้นยังถ้าสนิมขึ้นนี่ สามารถ ทำ ไม่ได้นะครับผม ถ้าอันใหญ่นี่ก็ทำไม่ได้นะครับทำยากลำบากนะครับ นี่ต้องเอาอันเล็กๆนะครับต้องดูนะครับจากประสบการณ์ ยี่สิบกว่าปีมานะครับผม นี่นะช่างโทนนะครับผม ช่างยี่สิบปีนะครับ นี่ตัด ลำบากนะครับผม ทำก็ยากนะครับนี่
ยี่
นี่นะครับออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม
ทำไม
จะเป็นเส้นสลิงแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวปอดมาเลยมั้งไปแบบนี้แบบนี้ปู
นี่แบบนี้นะครับไอ้นี่ก็น่าจะสนิมขึ้นนะครับ น่าจะขาดน่าจะใช้ไม่ได้นะครับ
ลองใช้ ลองใช้ดูนะครับ
นี่ลองใช้ดูนะครับนี่สนิมขึ้นนะครับถ้าสนิมขึ้นแล้ว
โอ้ย โอ้ย
มันจะไม่แข็งแรงมันจะขาดนะครับ
เจ้าขวดโอ้ยยังเส้นหัวเจ้เลยเนี่ย
นี่นะครับ สลิงนะครับ นี่ประมาณนี้สวยเลยนะครับเส้น
เซ โอ้ยโอ้ยว่าคุยก่อนนะ กายเฮ้ยเจ้าปอ
ถ้าสนิมขึ้นนี่เรางองอมันจะหักนะครับผม นี่นะครับออกมาจากตรงนี้นะครับ
เหนียวช่วงนี้แหละโอ้ยเหนียว โอ้ยเหนียว
นี่เห็นไหม มันหักนะครับงอแล้วก็มันหักนะครับทำด้ำสิวไม่ได้นะครับผม ไม่ได้นะครับต้องหาใหม่นะครับ
นี่ช่างโมโหแล้วนะครับ
นี่ช่างโมโหแล้วช่าง ลูกยางหาลูกยางไม่ได้สักทีนะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ช่างโหลูกยางนี่ช่างโหมึงไอ้เหี้ยถ่ายอย่างเดียว
เออใช้ไม่ได้นะครับถ้าลูกยางใหญ่เกินไปก็สลิงใหญ่นะครับทำไม่ได้ไม่ได้นะครับ นี่คือบ้องเสียวนะครับนี่เหล็กตรงหัวนี้นะครับนี่คือบ้องนะครับ เราทำแบบนี้นะครับผมที่หาเหล็ก ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่จะได้ทำแบบนี้นะครับผมนี่ เราทำแบบนี้นะครับหาลูกยางยากนะครับผม ก็สวยงามนะครับนี่ตอกแล้วแข็งแรงนะครับมันไม่ ไม้มันไม่หักนะครับผม ก็นี่คือสิวตอกนะครับนี่สิวตอกช่างหมันนะครับ นี่สวยงามนะครับมีเขียนไว้ด้วยนะครับ LOSO TV นะครับนี่สวยงามนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะรีวิว เครื่องมือช่างหมันด้วยนะครับผมฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามา ทำต่อนะครับ